ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ที่ซึ่งเราจะพาคุณไปเจาะลึกสุดยอดยานยนต์บนล้อที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับสิ่งที่ไม่เหมือนใคร สิ่งที่ผสานรวมความหวนคิดถึงวิศวกรรมสมัยใหม่และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยานยนต์อย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu Faster ปี 2026 หากคุณติดตามวิวัฒนาการของ Isuzu มาตลอดหลายทศวรรษคุณคงทราบดีว่าชื่อ Faster นั้นย้อนกลับไปไกลและการกลับมาอีกครั้งในปี 2026 ได้จุดประกายความตื่นเต้นอย่างมากให้กับวงการรถกระบะ นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างมรดกและเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่โดนใจทั้งแฟนๆรุ่นเก่าและผู้ขับขี่รุ่นใหม่ดังนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีเพราะ Faster ใหม่นี้มาพร้อมกับการอัปเกรดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งบริษัทไม่ได้ประกาศออกมาอย่างโจ่งแจ้ง แต่เราได้เปิดเผยให้คุณทราบแล้ว เมื่อมองแอร์วบแรก Isuzu Faster ปี 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่เรียบหรูและดุดันยิ่งขึ้น ด้านหน้าใหม่มาพร้อมไฟ LED Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าหนาขึ้นพร้อมดีไซน์ตราสัญลักษณ์แบบลอยตัว และซุ้มล้อบานออกด้านข้างที่ให้รูปลักษณ์ทรงพลังแต่ไม่ใหญ่เกินไป ยังคงเอกลักษณ์ของ Faster ไว้ได้อย่างลงตัวคงไว้ซึ่งบรรยากาศคลาสสิกแบบรถกระบะขนาดกระทัดรัด แต่ครั้งนี้มาพร้อมโครงสร้างแอโรไดนามิกที่โฉบเฉี่ยว ระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะสังเกตเห็นเส้นสายของฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่เพื่อระบายอากาศและรักษาอุณหภูมิห้องเครื่องให้สมดุลแม้ในขณะลากจูงหนัก เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ Isuzu ได้ใส่ใจในรุ่นนี้อย่างจริงจัง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ละทิ้งเครื่องยนต์ดีเซลโดยสิ้นเชิง เพราะต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ดีเซลยังคงเป็นที่นิยมในรถกระบะใช้งานทั่วไป แต่พวกเขาก็นำเสนอระบบส่งกำลังเทอร์โบดีเซลไฮบริดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการส่งแรงบิดอย่างเงียบเชียบโดยไม่กระทบต่อความประหยัดน้ำมัน แม้ภายนอกอาจดูเรียบง่ายแต่ระบบไฮบริดดีเซลนี้เป็นหนึ่งในความลับสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้ หลายคนยังคงคิดว่าเป็นแค่เทอร์โบดีเซลแบบเดิมๆแต่เปล่าเลย Isuzu ได้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ในระบบส่งกำลังเพื่อช่วยในการเร่งความเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบรรทุกของหนัก นั่นหมายถึงพละกำลังที่ดีขึ้นเมื่อแซง การตอบสนองรอบต่ำที่นุ่มนวลขึ้น และการปล่อยมลพิษที่ต่ำลงโดยไม่เปลี่ยนแปลงบุคลิกที่แข็งแกร่งแบบรถกระบะ Faster ที่เป็นที่รู้จักมาโดยตลอด ภายในห้องโดยสาร Faster ปี 2026 ก้าวข้ามจากกลุ่มเดิมๆคุณจะยังคงได้รับรูปแบบการใช้งานที่ใช้งานได้จริง แต่ทุกอย่างนุ่มนวลขึ้นชาญฉลาดขึ้นและประณีตยิ่งขึ้นเบาะนั่งได้รับการออกแบบด้วยวัสดุบุนุ่มแบบ 2 ชั้น ซึ่งปกติแล้วว่าจะมีเฉพาะในรถ SUV ระดับพรีเมียมเท่านั้น และแผงหน้าปัดมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายแต่นี่คือส่วนลับ ภายในระบบมีโมดูลส่งข้อมูลระยะไกลสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด ซึ่งเข้าถึงได้เฉพาะในโหมดนักพัฒนาเท่านั้น ระบบจะแสดงแผนที่การกระจายแรงบิดแบบเรียลไทม์ ค่าความชันและข้อมูลความเครียดของเครื่องยนต์